คนล้างมือใส่ปุ๋ยแล้วล้างมือนะคะ สะอาด เฮ้ยน้ำฝนเย็นสบายเลย นะ ตอนนี้กะ พ่อบ้านก็ใส่ไปละครึ่งนึงนะคะใส่คนละสองแถวนี่ปุ๋ยของเรานะคะ ปุ๋ยของเรานะคะปุ๋ยก็จะเป็น ปุ๋ยเม็ดสีขาวนะคะปุ๋ยเกลือนะคะ สูตร 21-00 นะคะ แต่ว่าก็ใส่ได้หมดล่ะค่ะ ถ้าเป็นต้นพันธุ์เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ในกระถางก็ต้องเลือกแน่จังน้อยนะคะถ้าเป็นใส่กระถางเนาะแต่ว่าอันนี้ใส่ต้นพันธุ์ใส่สูตรไหนก็ได้นะคะ ก็จะ ใส่แบบนี้เลยนะคะโยนใส่โยนใส่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอบ่ ดินซุ่มดีดี เสร็จแล้วค่ะบ่พ่อจ้อยพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ ปุ๋ยบ่พ่อเลยนะ มาหอดเพิ่นได้ปุ๋ยมา2ถุงนะคะประมาณ10 กิโลมาหอดเพิ่นเทบึมบั่มบึมบั่มเพิ่นบ่กานะคะ ผู้เพิ่นมาก่อน <laughs> มาก่อนนี่กับพ่อบ้านนี่ล่ะเว้าแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้องเว้าแห้งแน่กัด ก็บ่อยาก เว้าละก็ได้เนาะ มันเป็นจังใดบุอยู่นำกันกะ ยากเด้ สะบ่สะบ่เหรอ <laughs> เพิ่นเอาปุ๋ยมาเพิ่นก็โยนบึมบั่มบึมบั่มลงแต่ที่แรกนะคะบาดนี้เอาไปมาไปปลายมันก็บ่พอนะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ปลาพันธุ์ใบมกได้ประมาณ เดือนเคิงแล้วมั้งค่ะนี่ เดือนเคิงได้ยาวซ้ำเนี่ย ถ้าได้ปุ๋ยรอบนี้นะคะก็ซัดยาวเลยแต่ถ้าสิให้ดีนะคะถ้าสิให้ดี ประมาณครึ่งเดือนตัดได้ประมาณครึ่งเดือนใส่ปุ๋ยเลยนะคะแต่เนื่องด้วยช่วงนี้มันเป็นหนาแล้งเนาะ มันเป็นหนาแล้งนะคะมันก็เลยสิแบบว่า มันใส่ไปถ้าเฮาบ่ได้รดน้ำจังซี่มันก็บ่เป็น มันก็บ่มีความหมายนะคะก็ใส่นาคล้ายๆกับว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำไปนำ มันก็จะประสิทธิภาพในการ อันนี้มันก็จะดีอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเฮาใส่แล้ว พอเฮาบ่ได้รดน้ำจังซี่ปุ๋ยมันก็แห้งไปซื่อๆแล้วก็คล้ายๆกับว่ามันก็จะลอยไปนำอากาศคิดว่านะคะมันจะ ลงดินบ่รู้ว่าสิได้บ่เนาะแต่ว่าคล้ายๆกับว่าเฮาบ่มีเวลามา ทันมีเวลามารดน้ำนะคะ ตอนแรกว่าจะมารดน้ำเนี่ย คุยกันไว้ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่คุยกันไว้ว่าอีกวันสองวันเฮาสิไปรดน้ำต้นพันธุ์สวนนี้กันนะคะ แต่พอดีมาโชคดีนะคะ มื้อนี้ฝนตกมานะคะ ก็เลยมาใส่ปุ๋ย ดินซุ่มๆ พี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยบ่พอนะคะ ปุ๋ยบ่พอ สงสัยแม่มุกอะ ถ้ากลับไปบ้านจั่งซี้ก็จะบ่คุ้มนะคะ ก็ต้องไปซื้อนะคะ ในตลาดออกไปนี่ประมาณ 2 กิโล ต้องไปซื้อปุ๋ยกระสอบใหม่นะคะ มาใส่ให้มันแล้วเนาะ พันธุ์ก็งามนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละ ป่าพันธุ์ ต้นพันธุ์ตัวเนี่ย ที่แม่มุกเอาไปเข้าแล้ว คือช่วงเนี่ย มันยุบนะคะ มันจะเสียหายอะ ที่เห็นนะคะ นี่แหละป่าพันธุ์ร่องนี่นะคะ งามนะคะ มีอยู่ประมาณ 300 ต้นนะคะ 300 ต้น เฮาตัดปีหนึ่งสองรอบหรือสามรอบ ได้เที่ยวละ รอบนี้ได้จักถุงละ ได้เป็นหมื่นถุงอยู่นะคะ นี่ ร่องนี่ 300 ต้นนะคะ หมื่นนี่คือคร่าวๆ เอานะคะ แต่ว่าได้หลายกว่านั้นนะคะ ส้มก็ได้ 3,500 แล้วก็มานี่ประมาณหมื่นกว่าต้นนะคะ หมื่นกว่าต้น เอาเลขกลมๆ ต้น หมื่นต้นเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ มื้อนี้กะมาใส่ปุ๋ยพันธุ์ค่ะพี่น้องคะ บ่แล้วดอก สิไปซื้อปุ๋ยมาใส่อีกนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ที่คอยชมคลิปแม่มุกเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ